สวัสดีค่ะ ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ วันนี้มาอยู่หน้างานอีกแล้วจ้า หน้างานของเรานะคะ อันนี้หลังนี้นะคะไม่ได้มาหลายวันแล้วนะคะปรากฏว่าอะไรหลังคาเสร็จแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ช่างก็ฉาบไปแล้วนะคะ จากวันนั้นที่บอกว่ามีจับเสียมนะคะ มีจับเสียมแล้วก็พอจับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะฉาบใช่ไหมอ่าอันนี้คือ หลังคา แล้วนะคะ แถมฉาบแล้วด้วยนะคะ <laughs> ไม่ได้มาหลายวันเลยค่ะ เนี่ย ลงจอดรถก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังคาลงจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ ฉาบน่าจะจบสมบูรณ์แล้วนะคะ แล้วก็ตีฝ้าเอ่อตีฝาเชลล่าด้านบนเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ อ่าแล้วเราไปดูด้านในกันนะคะ ไม่ได้มาหลายวันเลยนะคะ เดี๋ยวภายในก็เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะฉาบภายใน ฉาบภายในแล้วด้วยนะคะ หลังคาโปร่งสูงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าถ้าเราใส่ใส่ท่อใช่ไหมอ่า เห็นไหมคะ ท่อเหลืองๆอยู่ด้านบนนี่ สูงนิดนึงสูงนิดนึงมือชี้ไม่ถึงนะอ่า อยู่ด้านบนตรงนู้นนะคะ ถ้าเราเห็นถ้าเกิดเราใส่ท่อใช่ไหมคะแล้วก็เจาะฝาตรงนี้ พอเราอะ ฉาบแล้วค่ะ มันจะเนียนกิ๊กไปกับผนังเลยเห็นไหมคะ เราจะไม่เห็นว่ามีสายไฟอยู่นะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเราใส่ ท่อไร้สายไฟหมดเลย ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่นะคะ ของเรานะคะ ใส่ท่อร้อยสายไฟทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะแต่บางบางบางอันก็มีสายไฟใส่ไว้ให้แล้วบางอันก็ยังไม่ได้ใส่สายไฟเดี๋ยวช่างจะมา ใส่สายไฟไว้นะคะแล้วด้านบนเนี่ยจะสายไฟจะอยู่ด้านบนนี้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเรามีท่ออยู่ตรงนี้นะคะบางอันก็ใส่สายไฟไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้คือสายไฟก็จะเป็นสายไฟส่วนหน้านะคะ หลอดไฟด้านหน้านะคะ ใส่ไว้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาต้องชาเก็บนะ ด้านบนก็จะเป็นพาราทำฝ้าแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มันก็จะมองไม่เห็นละ อีกอย่างหนึ่งเหล็กของเราข้างบนเนี่ยเป็นเหล็กนะคะหนาแข็งแรงสามารถเดินด้านบนหลังคาได้เลยนะคะ แต่ว่าด้านล่างจะเป็นฝ้าฝ้าสูงนะคะฝ้าสูง ฝ้าสูงมาก อันนี้เดี๋ยวไปอยู่ห้องกันก่อนนะคะ วันนี้ฉาบน่าจะ เหมือนจะฉาบเสร็จแล้วด้วยนะ เหลือแต่ฉาบเสานะคะ เนี่ยค่ะวันนี้ช่างมาเก็บฉาบเหลี่ยมเสานะคะ เนี่ย นะคะ อันนี้ใหม่ๆนะคะ ของเก่ากับของใหม่นะคะแยกกันได้อย่างชัดเจนเลยนะ ตรงข้างหลังก็เป็นสวนมะพร้าวนะคะ ไม่เกี่ยวกันของเรานะ อันนี้เป็นห้องหนึ่งอันนี้ก็อีกห้องหนึ่งอ่าส่วนใหญ่จะเป็นเสา แต่ว่าวันนี้ช่างมาเก็บเสานะคะ ตรงนี้เป็นช่องลมนะคะ ช่องลมอ่าเดี๋ยวเราจะใส่บานเกล็ดด้านบนนะคะ บานเกล็ดของของของเราจะเป็นอลูมิเนียมเลยนะ ไม่ใช้บานเกล็ดไม้หรือพลาสติกนะเพื่อความแข็งแรง อันนี้เป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำในตัว ห้องหน้าบ้านนะคะ เป็นห้องน้ำในตัวนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะยังเก็บเสาไม่หมดนะคะนี่ยังเหลือฝั่งนี้นะคะ ยังไม่ได้ฉาบเหลี่ยมเสานะคะอันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องนึงอ่าบ้านหลังนี้เป็นขนาดสองสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ แล้วนี่ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องนึงนะคะ มีประตูทางออกด้านหลังส่วนบริเวณนี้นะคะ จะเป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะคะ มีประตูบาน มีหน้าต่างบานกระทุ้งให้ เนี่ยค่ะ โอเค ไม่ได้มาอัปเดตโครงการหลายวันนะคะ ไม่ได้มาตรวจงานหลายวันเลยนะคะ ก็เกือบแล้วเสร็จเลยนะคะ เราผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ ก็ ต่อไปก็อยากจะช่างฝ้าเข้า ช่างสีเข้า อ่า ช่างสีแล้วก็ช่างกระจกก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งค่ะ ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ อัปเดตบ้านที่ทำอยู่ให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่เขามารับชมคลิปของผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ